เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งเลยนะคะ ลองคิดภาพตามนะครับว่าถ้าเราเอาหลักการตลาดแบบเครือข่ายที่หลายคนคุ้นเคย มาบวกกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างบล็อกเชน ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาถอดรหัสโมเดลที่พยายามทำแบบนั้นกันครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำถามง่าย ๆ แต่ผมว่ามันจี้ใจดำมากๆเลยครับ คือทุกวันนี้เรากำลังทำงานเพื่อเงิน หรือเรากำลังสร้างอะไรบางอย่าง ให้เงินทำงานให้เรากันแน่ แนวคิดนี้แหละครับที่เป็นจุดสตาร์ทของเรื่องราวทั้งหมด และเพื่อที่จะเข้าใจคำตอบที่โมเดลนี้นำเสนอเนี่ย เราจะค่อยๆเดินทางไปพร้อมกัน ห้า ขั้นตอนครับ ตั้งแต่การปรับมุมมองความคิด ไปดูพิมพ์เขียวในการสร้าง แล้วก็ไปดูเครื่องมือเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เขาใช้กัน จนไปถึงเป้าหมายสุดท้ายนั่นก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ที่ยั่งยืนครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย ซึ่งเป็นเหมือนแก่นของปรัชญานี้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ ความแตกต่างระหว่างการทำงานในระบบ กับการสร้างระบบขึ้นมาครับ ภาพนี้มันอธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ เหมือนกับว่าทางซ้ายเนี่ยคือการเป็นหนูถีบจักรในวงล้อของคนอื่นทำงานเพื่อแลกเงิน พอหยุดทำรายได้ก็หยุดไปด้วย ส่วนทางขวาคือการก้าวออกมาเป็นคนสร้างวงล้อนั้นขึ้นมาเองเลยครับ สร้างเครื่องจักรที่มันผลิตเงินได้ด้วยตัวของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งอยู่ในนั้นตลอดเวลา คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะสร้างไอ้ระบบที่ว่าเนี่ยมันต้องทำยังไง ในแหล่งข้อมูลเขาใช้ภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากๆเลยครับ เขาเรียกมันว่าพิมพ์เขียวตึกระฟ้า ซึ่งเป็นวิธีการสร้างองค์กรให้มันหยั่งรากลึกแล้วก็แข็งแกร่งครับ ก็เหมือนกับการสร้างตึกนั่นแหละครับ โปรเจกต์ใหญ่ๆ เนี่ยมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นที่มั่นคงใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันเริ่มจากการวางรากฐานให้แข็งแรงก่อนเลย มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่ามันสรุปกลยุทธ์นี้ได้ดีมากเลยนะคะ เขาบอกว่าคุณต้องวางรากฐานให้มั่นคงก่อน ถึงจะสร้างตึกระฟ้าได้ ในขณะที่ซูเปอร์เซลส์แมนเนี่ยจะสร้างออกไปด้านข้างให้มันกว้างๆ แต่สุดท้ายมันก็จะพังลงมา มันคือการเลือกระหว่างความมั่นคงในระยะยาว กับความสำเร็จที่ฉับฉวยครับ เขาแบ่งขั้นตอนการสร้างรากฐานเนี่ยออกเป็น สาม สเต็ปง่ายๆครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ สเต็ปแรกเหมือนเราเอาพลั่วมาขุดหาคนจริงจัง ห้า คนแรกให้เจอ พอได้แล้ว สเต็ปสองก็อัปเกรดเป็นรถไถเลยครับ คือสอนให้ ห้า คนนั้นไปขยายผลต่อได้ และสุดท้ายพอองค์กรของเรามันลึกลงไปถึงชั้นที่ สาม นั่นแหละครับ คือการไปถึงชั้นหินที่แข็งแกร่งแล้ว เห็นไหมครับว่าความต่างมันอยู่ตรงนี้เลย ทางซ้ายคือการสร้างตึกระฟ้า คือการโฟกัสสอนคนไม่กี่คนให้เก่ง เพื่อสร้างโครงสร้างที่มันแข็งแรง และเดินต่อได้เอง ส่วนทางขวาคือสไตล์เซลส์แมนคือเน้นหาคนเยอะๆเข้าไว้ แต่มันเป็นรากฐานที่ไม่มั่นคงเลย เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคนคนเดียว โอเค ตอนนี้เรามีพิมพ์เขียวแล้ว แต่คำถามคือ แล้วเครื่องมือล่ะ ในยุคดิจิตอลแบบนี้ เราจะใช้อะไรสร้างมันขึ้นมา จุดนี้แหละครับ ที่เทคโนโลยีสมัยใหม่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ และนี่คือคำตอบครับ เครื่องมือที่เขานำเสนอก็คือ OxcashNFTPro พูดง่ายๆ มันคือแพลตฟอร์มการเงินดิจิทัล หรือที่เขาเรียกกันว่า DeFi ซึ่งมันทำงานอยู่บนบล็อกเชนที่ชื่อว่า Polygon ครับ เขาออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างเครือข่ายตามพิมพ์เขียวที่เราเพิ่งดูกันไปเลย เบื้องหลังของมันเนี่ยมีเทคโนโลยีหลักๆ อยู่ สาม ตัวครับ ตัวแรกเลยคือ Smart Contract คิดซะว่ามันเป็นกฎกติกาที่เขียนเป็นโค้ดคอมพิวเตอร์ทำงานเองอัตโนมัติ ไม่มีใครไปเปลี่ยนได้ ตัวที่ สอง คือ เอ็น เอฟ ที หรือสินทรัพย์ดิจิทัล และสุดท้ายคือ Polygon Blockchain ที่เป็นเหมือนสมุดบัญชีสาธารณะที่ทำให้ทุกอย่างโปร่งใสครับ สไลด์นี้อาจจะดูยุ่งๆนิดนึงนะคะ แต่ใจความสำคัญมันมีแค่ สอง อย่างครับ ลองดูฝั่งซ้ายก่อน อันนี้คือผลตอบแทนที่มาจากการสร้างเครือข่ายหรือสร้างทีมของเรา ส่วนฝั่งขวา อันนี้มาจากโลกของ DeFi เลยครับ เขาเรียกว่า staking อารมณ์จะคล้ายๆ เราเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วก็ได้ดอกเบี้ยนั่นแหละครับ แต่นี่เป็นการเอาสินทรัพย์ดิจิทัลไปฝากไว้ในระบบแทน และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยตั้งแต่แนวคิดไปจนถึงเทคโนโลยี มันถูกสรุปรวบยอดออกมาเป็นสมการสั้นๆ สมการเดียวเลยครับ เขาเรียกมันว่า สมการความสำเร็จ สมการนี้มีส่วนประกอบอยู่ สี่ อย่างครับ เหมือนเรากำลังจะทำอาหารจานเด็ด ที่ต้องมีเครื่องปรุง สี่ อย่างนี้ ซึ่งพอเอามารวมกันอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ใช่แค่รายได้นะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์ที่ยั่งยืน อ่ะ เรามาเจาะทีละตัวกันดีกว่าครับ ส่วนประกอบแรกสุดสำคัญที่สุดเลยก็คือ ตัวเราเองครับ มันคือจุดเริ่มต้นที่ต้องกล้าถามตัวเองก่อนเลยว่า นี่มันชีวิตของใครกันแน่ แล้วก็ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาเป็นคนควบคุมเกมการเงินของตัวเองครับ ตัวที่ สอง ก็คือทีมครับ เขาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนห้องเรียนชีวิตเลยนะฮะ เพราะการมีระบบที่ดี แต่ไม่มีทีมคอยช่วยเหลือกันเนี่ย สุดท้ายมันก็ไม่ต่างอะไรกับการทำงานคนเดียวอยู่ดีนั่นเอง ส่วนประกอบที่ สาม คือ GST เก้าสิบห้า ซึ่งเอาจริง ๆ ในข้อมูลเขาไม่ได้บอกนะคะว่ามันย่อมาจากอะไร แต่เขานิยามมันว่ามันคือกรอบความคิด คือวินัย คือระบบการเรียนรู้ที่ทำให้ทุกอย่างมันตรงไปตรงมาเหมือนสองบวกสองต้องเป็น สี่ เสมอ มันคือชุดหลักการที่ต้องยึดไว้เพื่อสร้างเครือข่ายให้สำเร็จนั่นเองครับ และตัวสุดท้ายในสมการก็คือ OxcashNFTPro ซึ่งก็คือเครื่องมือเทคโนโลยีที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ หน้าที่ของมันคือการรันระบบทั้งหมด ด้วยโค้ด ไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกของคน ทุกอย่างเลยเป็นกลางและตรงไปตรงมาครับ ทีนี้พอเราเอาทั้ง สี่ อย่างมารวมกันแล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายที่เขาบอกว่าจะได้มันคืออะไรกันแน่ เป้าหมายสูงสุดมันไม่ใช่แค่รายได้นะครับ แต่มันคือการสร้างสินทรัพย์ขึ้นมา สินทรัพย์ในความหมายนี้ก็คือระบบที่มันเดินต่อไปได้เอง ทีมที่ยังคงเติบโต มันคือตัวตนใหม่ของเราที่ยังคงสร้างมูลค่าได้ แม้ว่าเราจะตัดสินใจหยุดทำงานไปแล้วก็ตาม และเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดมากๆ ไว้ให้เราครับว่า การเอาแนวคิดสร้างเครือข่ายแบบเก่า มาใส่ในกล่องเทคโนโลยีใหม่อย่างบล็อกเชนที่มันโปร่งใส และทำงานอัตโนมัติเนี่ย มันจะเป็นอนาคตของการสร้างสินทรัพย์จริง ๆ หรือเปล่า ก็นี่แหละครับคือภาพที่โมเดลนี้กำลังพยายามจะนำเสนอ